ครับผมคุณแม่ ตื่นไวมากตื่นไปทีตี 4แล้วครับผมไม่มีใครฟังเพลงก็ปิดไปครับผมมาคุณแม่กินอะไรพิซซ่า กินแต่ของไขมันเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็อ้วนอ่ะสิแล้วเมื่อไหร่จะลดความผอมได้ตลอดนะฮะอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะหัดลดหุ่นบ้างทีหลังคงต้องแบบซื้อลู่วิ่งมาแล้วมั้งเนี่ยเอาละถ้างั้นผมซื้อลู่วิ่งให้คุณพ่อคุณแม่หน่อยแล้วกันนะครับผมมาเจอแล้วลู่วิ่งไฟฟ้า900 บาทสีไหนก็ได้สีแดงแล้วกันอยู่ในอู่รถแล้วกันนะใช้พื้นที่ให้จำกัดนะครับผมกินเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายหน่อยอุ๊ยก่อนออกกำลังกายก็แปรงฟันล้างมือหน่อยแล้วกันนะทำให้สุขอนามัยมันดีขึ้นวันนี้หน่อยโซกาโปอีกแล้วออกกำลังกายคุณพี่วิ่งแบบไร้เหงื่อไปคุณพี่ ออกกำลังกายค่ะ รุดหุ่นวันนี้เพื่อวันข้างหน้าที่สดใสและสุขภาพที่แข็งแรงนะคุณแม่หุ่นเธอจะได้แซ่บเหมือนคราวที่แล้วไงจ๊ะเหมือนเราเจอกันครั้งแรกเลยนะครับ ว่าจะเรียกคุณแม่ต่อหน่อยนะอ่ะ งานของคุณลูกมาแล้วครับผมมาไปเรียนกันดีกว่า มาแล้ว พร้อมที่จะเรียนแล้วครับทุกคน เอาล่ะว่างๆก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะ ปกปิดสิว งานวันนี้ว่างๆจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ครับผมก็เดี๋ยวทำซะหน่อยแล้วกันนะงานประจำออกกำลังกายงั้นเหรอไปวิ่งไง วิ่งได้แป๊บๆเองปะ ไปเรียนก่อนแล้วกันวิชาคณิตศาสตร์ครับผมโอ้เธอรอด้วยสิอาจารย์ก็สอนเร็วจังเฮ้ยเธออาจารย์เขาสอนถึงไหนแล้วอ่ะอ๋อ
Makosa Yanase.
เขาถึงข้อ2กันแล้วอะแกไปทำในมาเนี่ย
Arfanaya.
อ๋อไปออกกำลังกายมาดิ
Ulawat.
อ้าวพักพักพักกินข้าวได้ค่ะเด็กๆสั่งข้าวกินกันดีกว่ากินบราวนี่สีรุ้งแล้วกันขอบราวนี่หน่อยค่ะจัดไปคุณน้องบราวนี่ค่ะชิ้นเล็กชิ้นน้อยอแสนอร่อยมาแล้วอ่ะหยิบบราวนี่มากินก่อนหยิบบราวนี่แล้วไปคุยกับใครดีนะ เพื่อนสาวฉันจะไปไหนหมดเนี่ยสงสัยยังไม่ว่างอ่ะแล้วฉันไปไหนเนี่ยไปว่างมาได้ตรงนั้น <laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์วิสุดหล่อคนนั้นสวัสดีจ้า ตรงนี้มันน่าแกล้งจริงๆเลยอะแก แต่ว่าเราจะเป็นเด็กเรียนดีนะไม่เอาดีกว่า อ่ะกินเสร็จแล้วเก็บกวาด ทำเป็นมิตรกับหนึ่งคน หาเพื่อนคุยก่อน ใครดีอะแล้วเพื่อนฉันไปไหนหมดวะเนี่ยเอ้าเนี่ยเพื่อนอยู่นี่คุยกับผู้อยู่ คุยกับเพื่อนสาวค่ะ หวัดดีเพื่อนสาวหวัดดีซาแวนเห็นมอลลี่บ้างปะเห็นว่ามอลลี่อยู่โรงอาหารน่ะอ๋อโอเคเดี๋ยวค่อยไปหามาแล้วกันนะฉันก็ว่างๆคุยกับเธอก่อนแล้วกันเอาผอ.มาแจมอะไรคะเนี่ย มาทำอะไรคะเนี่ยขอให้จัดมหกรรมวิทยาศาสตร์ น่าสนใจ มหกรรมวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่เอวาขอให้ได้รับการตอบรับแล้วมาร่วมสนุกได้พรุ่งนี้เวลา 5 โมงเย็นโอเคจัดไป 5 โมงเย็นนะ ไป หยุดคุยไปหาอีมอลลี่ดีกว่าเอ้ามอลลี่หายมอลลี่ ทำอะไรอยู่วะแก คุยด้วยหน่อยดิแก มอลลี่ไปไหนวะเฮ้ยเห็นมอลลี่ป่ะไม่รู้อ่ะบอกอยู่โรงอาหารไงไม่เจอมันเหรอไม่เจอดิไปไหนแล้วเอ้ามอลลี่หยุดก่อนดิแกหยุดก่อนมาคุยกันก่อนไปไหนแล้วแก เฮ้ยมอลลี่อ๋อเดินไปนู่นเลย ช่างมอลลี่ก่อนแล้วกันไปเรียนก่อนละเราต้องตั้งใจเรียนนะ อ๋ออันนี้เป็นอะไรอ่ะเดินเข้ามุมเฉยเฮ้ยทะลุกำแพงเฉยเอาละเรียนคะเด็กๆวันนี้เรียนเกี่ยวกับวิชาอะไรคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอนึกก่อนนะว่าวิชาอะไรต่อนะ ลืมแล้วอ๋อ อาจารย์รู้แล้วจ้าวิทยาศาสตร์เองจ้าโอเควิทยาศาสตร์นะคะเปิดไปที่หน้า123จ้ะ123นะคะอาจารย์ ตั้งใจเรียนนะคะอย่าคุยกันเสียงดังเงียบๆตั้งใจเรียนค่ะข้อนี้ออกสอบนะจ๊ะเด็กๆเข้าใจแล้วค่ะกิจกรรมทีมคอมพิวเตอร์ของเอวาจะเริ่มในอีก1ชั่วโมงรับทราบวันนี้เราต้องเข้าชมรมด้วยนี่หว่า โอเคเราต้องมีทักษะการเขียนโปรแกรมถึงระดับ2โอ้การเรียนฉันรู้สึกจะแย่นะเนี่ยเอาละค่อยมาที่ปานกลางละเราต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับผมอุ๊ยได้เวลาชมรมของเราแล้วนี่หว่าลืมเลยไปชมรมก่อนนะพวกแกเดี๋ยวมา มาแกกลับมาบ้านแล้วเอาซื้อที่ไหนอะ ยังอยู่ที่ชมรมอยู่เลยงั้นเล่นตัวคุณอื่นก่อนละกันคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ยังอวบอยู่เลยคุณพ่อนี่ดูคุณพ่อก่อนอวบเหมือนกัน <laughs> ออกกำลังกายคุณพ่อเพื่อหุ่นที่ firm นะจ๊ะคุณพ่อเอาให้เต็มที่เลยครับ
Playun Zaruga. Kisao.
อุ๊ยคุณแม่เหมือนว่าน้องหมาอยากจะเล่นด้วยนะคะนั่นน่ะสินะเดี๋ยวแม่พาน้องไปเดินเล่นก่อนละกันถ้างั้น ออกไปวิ่งหยอกกับน้องหมา ส่วนเรากลับมาบ้านแล้วค่ะ เฮ้ย วันนี้ก็สนุกมากเลยที่ชมรมน่ะวันนี้อยากได้คะแนนเพิ่มจังเลยถ้างั้นก็คงต้องนี่แหละค่ะงานวิชาของฉันโครงการวิชาการต้องรีบทำส่งอาจารย์ค่ะเพื่อเกียรติที่ดีงามกับข้าวเดี๋ยวค่อยกินค่อยว่ากันอุ๊ยคุณยายคนนั้นชวนแกมาช่วยเรื่องโครงการด้วยครับผมมาว่างๆนะใช่ไหมมาช่วยกันเลยค่ะคุณยาย เสร็จแล้วค่ะคุณยายขอบพระคุณมากนะคะโอ้ยไม่เป็นไรถ้าเบอร์ลูกสาวฉันก็ทำได้ thank you นะจ๊ะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะคำพูดมันสลับกันนะเนี่ยอ่ะช่างมันคุณพ่อทำอะไรคะเนี่ยเต้นอีกแล้วเหรอ วันนี้กับข้าวเป็นอะไรคะวันนี้กับข้าวเป็นผักแล้วกันนะลูกสาว นี่คือซีซ่าสลัดเหรอคุณพ่อใช่แล้วหิวก็กินได้เลยครับ แต่ถ้ากินไม่หมดก็เอาไว้แช่ในตู้เย็นนะจ๊ะเข้าใจแล้วค่ะคุณแม่กินอะไรอะคะ แม่วันนี้กินสลัดนะจ๊ะ สลัดผักเหรอคะใช่จ้ะแล้วลูกกินอะไรคะหนูกินซีซ่าสลัดค่ะอุ้ยน่าจะอร่อยมากแน่เลยของคุณพ่อใช่ไหมเนี่ยใช่ค่ะคุณแม่ หนูไปนอนก่อนนะคะทุกคนฝันดีค่ะเฮ้ยการบ้านก็ยังบ่ทำยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวนางทำการบ้านซะหน่อยละกันแก เสร็จแล้วค่ะคุณแม่ขอบพระคุณมากค่ะ ด้วยความยินดีจ้าแค่นี้เอง สบายๆค่ะ เอาละหนูว่าจะนอนพักกันต่อแล้วกันนะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ มาเรียนมาแล้วเข้าร่วมครับผม น้ำก็ยังไม่ได้อาบ เดี๋ยวอาบที่โรงเรียนแล้วกันเนาะ มาแล้วลูกค่ะ ชุดโกโกวาที่ลูกอยากได้ ไปค่ะ ออกกำลังกายด้วยลูกวิ่งค่ะ เพื่อการงานการเรียนที่ดีของเรา ฉันทำได้ ฉันจะเอาเกรด4มาให้ทุกคนให้ดูให้ได้เลยค่ะ เชื่อมั่นในตัวฉันนะคะทุกคน Come on let's go น้ำไม่อาบค่ะ แล้วถามว่าฉันแคร์ไหม ไม่ค่ะ วิ่งต่อค่ะ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำทีเดียวค่ะ คาบเรียนก็จะเริ่มแล้ว สักครู่ก่อนนะ ขอเตรียมสอบก่อนนะทุกคนจะไม่ทันแล้ว เอาไว้ก่อนละกัน เฮ้ย เวลาเรียนนี่ช่างไวจริงเจิน น้ำก็ยังไม่ได้อาบเลยเนี่ยโอ้ย ไอ้ว่าไงเธอเอ้ยทำไมตัวสกปรกจังเลยกลิ่นเหม็นแถวไหนมาเนี่ย โทษทีนะฉันลืมอาบน้ำอ่ะ ฉันรีบมานะ อ่ะเรียนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวโดนอาจารย์ว่า อาจารย์ ไอ้ฉันไปอาบน้ำก่อนนะเธอ พวกเธอ เหม็นมากเลยวันเนี้ยเออรีบไปอาบปะแก ชักไม่ดีแล้วแหละ ทำตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแก อาจารย์ ห้องโน้น ห้องโน้นไปห้องโน้นเลย หนูจะใช้ห้องน้ำอันนี้ ทำไมเธอไม่เข้าเรียนคะอ๋ออาจารย์ก็หนูปวดฉี่ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ ขอร้องละ นะ โอ้ยฉันไม่อยากจะฟังคำแก้ตัวของเธอนะนางสาวฟอเรส ไม่เข้าเรียนอย่างเงี้ยก็ต้องโดนกักบริเวณนะคะ อาจารย์ก็หนูปวดฉี่ โอ้อาจารย์ไม่เข้าใจอ่ะ โดนแล้วกูโดนแล้วค่ะ กูโดนเล่นแล้ว เข้าสู่การกักบริเวณหลังเลิกเรียนโถ่เอ้ยโดนจะได้ ไม่อยากทำอย่างนี้หรอกนะ แต่ช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะ อาบน้ำมันก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยตู มอลลี่ช่วยกูด้วย กูโดนกักบริเวณ กูช่วยด้วยกูโดนกักบริเวณช่วยด้วยมอลลี่ ฉันจะเข้าชมรมไม่ทันแล้วอ่ะทำยังไงดีอ่ะ แล้วมันเลิก5:30อ่ะ จะไม่น่าเลย ตัวจับได้พอดีเฉยเลยอ่ะชมรมก็ไม่ได้เข้าโถ่เอ้ย รายงานหลังจบวัน อาจารย์ให้นักเรียนทำการบ้านมาส่งและออกจากห้องได้ ถึงบางซิมอาจจะเลือกที่นี่ มหกรรมวิทยาศาสตร์ ทีมคอมพิวเตอร์กำลังจะเริ่มจับโค้ดคอมไฟล์ใส่เต็มกราฟิกเพื่อชนะเกม Jumps ชมรมช่างมันก่อนละ ไม่คงไม่เข้าละไปเข้าตรงนู้นดีกว่า ไม่เข้าชมรมแต่ไปแข่งขันดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองเอาละขอไปถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนหน่อยละกันถ่ายกับใครดีวะแก มอลลี่ละกัน คิดไม่ออกเอามอลลี่ มอลลี่น่าจะ friendly สุดละ เอ้ย มาตอนไหนนะมอลลี่ ทำหน้าตาให้มันดีๆหน่อย ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยแก ท่าหลังแกวะเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจจริงๆแก เอาโพสนะ ยิ้มนี่ยิ้มแกมอลลี่ ไม่ยิ้มเลย มอลลี่มันไม่ยิ้มเลยอะเป็นอะไรวันนี้นะ เอากูคุยกับใครเนี่ยมอลลี่เหมือนคุยอยู่คนเดียวแล้วสักวันนี้ เอา ดันอยู่คนเดียวซะแล้วตู อะ คนเดียวก็ได้ใครแคร์คะคนเดียวก็ได้เชอะ อยู่คนเดียวก็ได้ ถ่ายคนเดียวก็ได้ เอาละถ่ายเซลฟี่เสร็จแล้ว โอ้ยอะไรโปรยมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย หอย โชว์รูมเขาจัดเวอร์หวาขนาดนี้เลยเหรอแกจริงๆควรจะจัดในโรงยิมจะมากกว่าเนี่ย มาจัดข้างนอกนะคะ นี่ไง iPad เล่นแท็บเล็ตถ้าผลการส่งประกวดเกมแจมเน้นแหละ เอาละ ฉันจะเริ่มแล้วนะทุกคน ให้กำลังใจฉันด้วยเอาละ มันยังไม่มีใครเข้าร่วมตอนนี้ฉันลงก่อนแล้วกันนะมีคนมาเข้าร่วมแล้ว ES ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ต้องแข่งสู้กับมันเริ่มมีผู้เข้าร่วมเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว3คนแล้วจังหวะนี้ฮะ เอวาทำคะแนนเกมเจมได้19ไปหากรรมการแข่งขันเพื่อส่งคะแนนของคุณหวัดดีค่ะ
So
เวลามันถึงกี่โมงก็ไม่รู้อะ
Kazi.
ฉันไม่มีความมั่นใจเลยอ่ะ เฮ้ย เอาละฉันขอดูสินค้าสักหน่อยแล้วกันมีอะไรน่าซื้อบ้างอะเสื้อผ้าซื้อเสื้อทีมหมากรุกคอมพิวเตอร์ซื้อเสื้อทีมคอมพิวเตอร์สิถึงจะเหมาะกับฉัน ชมรมของฉันมี iPad ให้ซื้ออยู่ชิ้นละ800กว่าบาทงั้นเหรอแล้วก็มีกองหนังสือเท่าไหร่อ่ะ105 บาทคอมที่บ้านก็มีอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหา
Ooh, Yanabi.
เลิศมะเลิศปะแกเอ้าเฮ้ยเอาบอร์ดมาก่อน ยังโพสไม่เสร็จเลย รีบไปไหนเนี่ยรีบกลับกันแล้วเหรอเราชนะหรือเปล่าอ่ะจะเลิกก็เลิกเลยอะไรของแกเนี่ยอะ ช่างมันละกันไว้คราวหน้ากลับบ้านแล้วกันนะเธอ กลับบ้านแล้ว กลับมาแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ โอ้เป็นไงบ้างวันนี้ได้พกร่มไปหรือเปล่าลูกสาวไม่ได้พกไปแล้วค่ะลืมไม่ได้คิดว่าวันนี้ฝนจะตกน่ะ โอเควันนี้เหนื่อยน่าดูนะไปนอนพักก่อนปะ ค่ะ งั้นหนูขอใช้เตียงพ่อเตียงแม่นอนหน่อยแล้วกันนะไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะง่วงมาก อ่ะตามสบายลูกสาว เดี๋ยวก่อนนะ iPad ผมได้มาด้วยเหรอ แล้วไม่คืนเขาด้วยนะ งั้นก็เท่ากับว่าอันนี้เป็นของฉันสินะ งั้นฉันขอกันเลยละกันเอาเป็นร้อยเลยนะแกไม่ใช่น้อยๆเลย คุณพ่อตื่นมาก็เต้นอย่างเดียวเลยนะครับ เริ่มผอมหรือยังเนี่ยเหมือนจะยังนะคุณพ่อเต้นเพลงอะไรอินเดียเลยนะ <laughs> ชาร์ปีพ่อจ๋าช่วยหนูทำการบ้านหน่อยได้ไหมคะโอ้ได้สิครับพ่อว่างพอดีเลยอ่ะวิชาเนี้ยค่ะอาจารย์เอ้ยวิชาเนี้ยค่ะคุณพ่อ โอเคเดี๋ยวพ่อช่วยดูนะครับ อ่ะรีบๆทำนะเดี๋ยวจะ8 โมงก่อนนะจ๊ะหนูพยายามอยู่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปณิธานของเราอ่ะต่อไปมีอะไรบ้าง กิจกรรมหลังเลิกเรียน1อย่างถึงระดับ3และเกรด4และรักษาไว้ ร่วมงานและแนะแนวอาชีพโอเคไม่ยากแต่ตอนนี้ไปเรียนก่อนละกัน ไปก่อนนะคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีมาดีนะครับลูกสาวมาเรียกตัวคุณพ่อบ้างละกันนะครับวันนี้เดี๋ยวจะทำงานจีปาถะกันละกันนะฮะ ดูก่อนนะครับทุกคนอ่ะตืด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 5 ดาวสบายๆครับผม งานเคลือบเงาไม่เอากรรมการประติมากรรมทรายไม่เอา ตกแต่งต้นบอนไซไม่เอา อยากเจอความอร่อยแล้วไม่ การซ่อมแซมหลังภัยพายุงั้นเหรอ งานช่างระดับ5ค่าจ้าง112ต่อชั่วโมงก็น่าสนใจนะ กำลังตามหา ถ้ำของนักเดินเตร่509แล้วก็หาสมบัติงั้นเหรอไม่มี87ต่อชั่วโมงอ่ะ เวทนี้แล้วกัน โอเคสำรวจถ้ำชายหาดส่งสมบัติทางจดหมายไม่ยากไปทางงานก็ไปเกาะสุรานี่ครับผมว้าวอากาศร้อนชะมัดเลย ร้อนอะไรอย่างนี้แล้วใครใส่ชุดบ้าอะไรวะเนี่ย อากาศร้อนๆยังมาใส่ชุดคริสต์มาสอีก ใครก็ไม่รู้เอาไปนว่าทักทายกันแล้วกันนะครับผมคนคนนี้ น่าทำความรู้จัก อากาศร้อนๆใส่ชุดอย่างนี้ไม่ร้อนได้ยังไงวะเนี่ยอยู่เมืองนอกมาได้ไงนะอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์สวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีค่ะโอเคคุยแค่นี้แหละไปหาสมบัติกันต่อดีกว่าไปหาถ้ำก่อนอ่ะนี่ไงถ้ำใกล้ๆเอาละจะเข้าไปแล้วนะครับ ระวังกันด้วยเควินคุงเจออะไรหรือเปล่าเหมือนจะไม่เจออะไรเลยนะค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ต่อเลย เจออะไรไหม ก็ยังไม่เจออะไร ค้นหาพืชพันธุ์สัตว์ป่าแล้วกันอะ บ้าจริง ยังไม่เสร็จ ค้นหาชายหาด ค้นหาเปลือกหอยขยะขยะแล้วกันมันต้องเจอซิ เหมือนจะยังไม่เจออะไรที่อย่างเลยหาต่อเดี๋ยวเข้าจะบ่าย 3แล้ว เจอเป็นถ้วยชามคาวาส่งได้เปล่าวะแต่ไม่น่าจะใช่สมบัติอะ เอ้ย อ่ะเปลือกหอยเปลือกหอยเป็นเปลือกหอยแล้วกันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนี่ย ได้เป็นปลามาแค่เอาปลามันไปฝังในหลุมทรายวะงานจิปาถะก็จะได้เวลาส่งแล้วนะครับโทษทีครับยังไม่ได้สมบัติเลยมันหายากมากเลยครับไม่ได้หาง่ายๆเลยนะครับพี่ปลาข้าวปลาอีกแล้วข้าวปลาไปฝังในทะเลทรายวะเนี่ยนะหนานี้4 โมงเย็นแล้วไม่ทางแล้ว โอ้ดาวรถเลยเหลือ4 ดาวเมื่อกี้ว่ามันจะหายากอะนะ สงสัยผมต้องมีสมบัติติดตัวว่ะคุณเผื่อมีงานซ้ำมาเอาละวันนี้จะไม่กลับบ้านแล้วกันวันนี้จะดำน้ำปกปะการังดูนี่ซิออนไอซ์แล้วกันนะผมค้นหาสมบัติครับดำน้ำก่อนนะทุกคนยาฮู เอาปวดฉี่ก่อนซะงั้นฉี่ในน้ำได้ป่ะฉี่ในน้ำไปเลยไม่ต้องกลัวใจเย็นๆอ๋อ มันไม่ยอมหาสมบัติให้อ่ะ อ่ะ งั้นมานี่ก่อนแล้วกัน มาขึ้นบกก่อนคุณพ่อเฮ้ยคุณพ่ออะ คุณพ่อลอยน้ำได้ อย่าบอกนะว่าคุณพ่อเป็นนินจานารุตูดอะ ไม่จริงนะคุณพ่อ นินจาจอมคาถามีจริงฮะฉี่ลงทะเลจริงๆเดินบนน้ำก็ได้ด้วยอะไหนเดินมาดิ
Tharg Senic.
เฮ้ยคุณพ่อเดินมาได้จริงๆด้วย ตื่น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 อ่ะลองดำน้ำหาสมบัติดิได้หรือเปล่าคุณพ่อดำน้ำสิคุณพ่อดำน้ำสิดำน้ำดำน้ำ คุณพ่อบอกง่วงนอนอ่ะนอนก่อนได้ไหม นอนก็นอนอ่ะคุณพ่อคุณเดินได้ยังไงครับเนี่ย เดินบนกลางน้ำ นี่มันพระเจ้าชัดๆฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายเดินบนน้ำได้แต่ เอา <laughs> ลงน้ำไปซะละแข็งแกร่งอะ พาคุณพ่อเขานอนก่อนแล้วกัน ว่าง โอ้ยอากาศหนาวเป็นบ้าเลย รีบนอนดีกว่านะก่อนที่จะเป็นหวัด ลาคุณพ่อ นอนได้ก็นอนครับ คุณพ่อตื่นแล้ว ที่นี่มีข้าวกินหรือเปล่าเนี่ยหิวชะมัดเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่มีข้าวกินเลยอ่ะเก็บนี่ก่อนเก็บเตียงนอนก่อนคุณพ่อคุณพ่ออย่าลืมเตียงนอนด้วยเอาฟูกเก็บไปด้วยคุณพ่อแถวนี้น่าจะมีมะพร้าวให้กินนะเนี่ย ด้านไม่มีเส้นได้วันนี้ต้องหาสมบัติให้ได้เลยฉันจะยอมไม่ได้มาหาสมบัติกันคุณพ่อ คราวนี้ต้องทำได้แน่นอนครับผม ผมเชื่ออย่างนั้น ว้าวคุณพ่อได้นิ้วมือแห่งซูรานี่หนึ่งอันขออีกสักชิ้นหนึ่งคุณพ่อสักชิ้นหนึ่งกำลังดี นิ้วมือโอเคก็ยังดี สวยสวยสวย แค่นั้นแหละป่ะคุณพ่อ เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวมีงานอะไรมาเพิ่มก็เดี๋ยวเอาสมบัติพวกนี้ไปส่งแทนนะครับผมป่ะกลับบ้านละ จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก เดี๋ยวเขาไปเริ่มงานจิปาถะใหม่ได้ไม่เป็นไรคุณพ่อ คนเรามีผิดพลาดกันได้ครับผม พ่อกลับมาแล้วจากน้ำทะเลแสนเค็ม บอกว่าเหนียวตัวมาก กินทะเลที่เค็มแต่ไกล และคุณแม่เขามัวแต่เล่นเกมแล้วไม่ปวดอึบ้างหรือยังไงกันนะ งงดีแฮะไป เล่นตัวคุณลูกสาวกันต่อครับผมทำอะไรเนี่ย นั่งกดมือถือเล่นกันบ้านทำเราหรือยัง ยังไม่ได้ทำทำเลยครับ ไหนดูซิความทรงจำแสนสำคัญครั้งแรกทำงานครั้งแรก มีหมาแมวมีตุ๊กตา ได้งานทำ สังคมความพึงพอใจ งานอดิเรกที่ชอบกำลังกายร้องเพลงการเล่นวิดีโอเกม หัวข้อการสนทนาการหลอกลวงพฤติกรรมเดอดา แล้วก็ ลักษณะเฉพาะซิมชอบโต้เถียง อย่างนี้นี่เองเธอเป็นคนชอบเถียงสินะ24อ่ะโรงเรียนนี้ก็มาไวเหลือเกินอ่ะไปเรียนซะหน่อยละกัน มาแล้วค่ะมาแล้วมาเรียนแล้วค่ะ ขอดูเกรดหน่อยสิเกรดอะไรแล้วเนี่ย อยู่ในระดับปานกลางก็ถือว่าใช้ได้เกรดตอนนี้อยู่ที่เกรด3ถือว่าโอเค เอาละหิวก็กินแอปเปิลแล้วก็ทำให้รู้สึกสดชื่นนี่ฉีดน้ำหอมใส่ค่ะ ว้าว เลิศมาก อ่ะต่อสิคะ อ่ะสดชื่นแล้วล่ะเวลาเรียนก็จะมาอีกแล้วเนี่ยมาไวจังเดินทางไปที่หอประชุมเพื่อร่วมงานหรือไม่ใช่ งานแนะแนวอาชีพ มาแล้วให้ถามรายละเอียดเกี่ยวกับอาชีพจากมืออาชีพที่มาเยือน เดี๋ยวเราไล่เลยครับผม ถามเรื่องอาชีพ ถามเรื่องอาชีพ วันนี้มีเชฟดาราแล้วก็นักธุรกิจนะครับ ยามูชา อีปานะฮิฮิ สนทนาเรื่องอนาคตกับอาจารย์อาจารย์อยู่นี่อาจารย์ สนทนาเรื่องอนาคต กับอาจารย์อาจารย์คะอาจารย์หนูอยากจะเป็นเชฟค่ะเชฟบาร์ใช่ไหมลูกใช่ค่ะงั้นก็พยายามเข้านะลูกนะ เข้าใจแล้วค่ะเอาละเข้าชมรมก่อนนะทุกคน เข้าสายก็ไม่ดีเหมือนกันนะโอเค วันนี้เอาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาเล่นกันต่อแล้วกันนะสำหรับ The Sims 4 กับ Growing Together นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีจ้าบาย